สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่วัดสุทธจินดา พอดีมีงานบวชนะครับ เราก็ ลองลองมาสำรวจดูว่าที่วัดเนี้ยมันมีมุมที่จะให้เราได้เขียนหรือว่าเป็นมุมสวยๆที่เราจะได้สเก็ต ลง drawing กันดูนะครับ หลังจากที่เราเดินหามุมของวัดเราก็ มาสะดุดตาตรงนี้นะครับ มุมที่ เห็นโบสถ์โดดเด่นอยู่ แล้วก็มีต้นไม้บัง แล้วก็โบสถ์เนี่ยจะรู้สึกว่าโดดเด่นมาก เพราะว่าต้นไม้ท้องฟ้าจะสีอยู่ในโทนเย็น แต่ว่าโบสถ์เนี่ยจะอยู่ในลักษณะของโทนร้อน แล้วก็ที่เด่นที่สุดคือจะมีลักษณะสีขาวนะครับ มันก็จะเด่น แล้วก็จังหวะวันนี้พอดีมันตรงเวลาประมาณสักแปดโมงครึ่งซึ่งเป็นจังหวะที่แสงแดดเนี่ย เกิดตกทอดเงา เห็นปรำพีโบสถ์เนี่ยจะรู้สึกว่า มีความสวยงามนะครับ เอาละครับก่อนอื่นที่เราจะ <coughs> จะเขียนภาพ วันนี้เราจะใช้สีดินสอสีจะเป็นการใช้สีที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วสะดวก ก่อนอื่นเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการร่างยังไง จุดสำคัญของ โบสถ์ ลองดูนะครับ โบสถ์นี้ถ้าหากว่าเรามองภาพรวมๆเนี่ยจะเห็นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เขียนเป็น กล่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็จะขึ้นจั่วนะครับ ขึ้นจั่ว ขึ้นจั่ว แล้วก็ลากหลังคาขนานกันไป กับเส้นนี้นะครับ ขนานกันไป แล้วก็จะเห็นว่าหลังคาเนี่ยจะมีซ้อนกันอยู่อีก หลังคาหนึ่ง เราก็จะได้โบสถ์ คร่าวๆแล้ว ทีนี้จะมีส่วนหน้าตรงนี้นิดนึง อ่า แล้วส่วนหน้านี้ ส่วนหน้านี้ก็เหมือนกับสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยม ยื่นออกไป นะครับ ยื่นออกไปจากตัวโบสถ์ ก็ ตอนนี้เราก็จะได้ โครงสร้างหลักใหญ่ๆของโบสถ์ นี่พอได้โครงสร้างหลักของโบสถ์เสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูข้างล่าง ข้างล่างนี่จะมีลักษณะคล้ายๆกำแพงหรือเป็น กึ่งๆเหมือนรั้ว นะครับ สองอันซ้อนกันอยู่ ตรงนี้ก็จะยาวไปนิดนึง นี่พอได้เสร็จเรียบร้อยเราก็มากะระยะ ตรงนี้ก็จะเป็น ใบระกา ก็กะไว้คร่าวๆยังไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่อฟ้าเห็นไหมครับ ช่อฟ้าจะโค้งกลับไปกลับมา นี้ก็ได้ละนะครับ นี้โบสถ์ก็จะโผล่มาจาก คล้ายๆก็เหมือนโผล่มาจากต้นไม้เราก็ ไม่ต้องเขียนเยอะเพราะว่ามีต้นไม้บัง มีต้นไม้บังอยู่ โบสถ์ก็โผล่ออกมาทางนี้ท่านนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้ แล้วก็มีต้นไม้ ตรงนี้ก็จะมีต้นตาลนะครับต้นตาล กับคร่าวๆทีนี้ เมื่อเราเข้าใจหรือว่า ลอง ซ้อมร่างภาพดูกลับไปกลับมา สักพักหนึ่งหรือจะเขียนรูปเล็กๆก็ได้นะครับเขียนรูปเล็กเพื่อให้ เกิดความเข้าใจในรูปร่างรูปทรงของโบสถ์ว่าอยู่ในรูปทรงอะไร นะครับเมื่อเมื่อเมื่อเราเข้าใจแล้วก็มา ร่างรูปจริงกันนะครับร่างรูปจริงกัน ครับทีนี้เมื่อร่างรูปเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มที่จะลงสี ทีนี้การลงสีอย่างเช่นท้องฟ้าเนี่ยเราก็ไม่สมควรจะลงสีเดียวอย่างเช่นสีฟ้าไล่อ่อนแก่ เราก็สมควรจะมีแทรกสีบ้างนะครับอย่างเช่น สีโทนสีฟ้าเราก็มาจับ ใช้ เอาชมพูเข้ามาแทรกบ้างนะครับ หรือเอาสีม่วงอ่อนๆเข้าไปแทรก ในต้นไม้นี้เราก็ ระบายท้องฟ้าเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะช่วงนี้ ใบไม้ก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรมากมาย ตอนนี้เอาสีฟ้า ลงไปให้ทั่วๆก่อน ก็ดูความถี่ของดินสอด้วยนะครับว่า อย่าให้มันห่างมาก ห่างมากจะดูว่าลักษณะงานเหมือนมันจะหยาบ เป็นลักษณะงานสเก็ตมากเกินไป มีเหลืองบ้าง มีส้มบ้าง แทรกเข้าไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่หลักแล้วก็จะเป็นสีฟ้า เราสีอื่นมา ใส่มาเบรกเพื่อไม่ให้สีนั้น หรือสีฟ้าเนี่ยมันดิบเกินไปนะครับ ด้านบนนี้จะ ให้หนาแน่นเพื่อให้มีความเข้ม พอมาตรงนี้ก็จะสีจะอ่อนลง เพราะว่าตรงนี้จะใกล้ ตรงนี้ก็จะไกล เอาละครับ เราทิ้งแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไป ลงต้นไม้ ส่วนต้นไม้เนี่ย นะครับว่าเราจะเริ่มลงในโทนเหลือง เข้มๆนิดนึง เป็นออกเหลืองส้ม จริงๆเหลืองส้มเนี่ยจะเป็นตัวเบรกของสีเขียว ตอนนี้สีเหลืองอ่อนเราก็ลงคลุม คลุมไปทั้งโบสถ์ทั้งต้นไม้นะครับ เป็นการคลุมบรรยากาศนิดๆเพื่อไม่ให้สีมันโดดออกจากกันมากเกินไป ให้สีมันมีความเชื่อมโยงกัน สีเขียวต้นไม้ก็ลงหลายๆสีนะครับ หลายๆสีหมายถึงว่าหลายๆเขียว เพราะว่าสีเขียวในสีไม้เนี่ยก็จะมีสีเขียวอยู่หลายสีทีเดียวนะครับ แล้วก็ จะไปลงอยู่สีเดียวนะครับ ถ้าสีเดียวเนี่ยมันจะ รู้สึกยังไม่ค่อยสวย อย่างต้นไม้ตรงนี้ นะครับ ตรงนั้น ตรงนี้กับตรงนี้ก็จะเป็นระยะที่ต่างกัน เดี๋ยวเราก็ค่อยผลัก หมายถึงว่าตรงนี้เราต้องลงเบาๆบางๆ แต่ตรงนี้เราจะลงหนาๆเข้มๆ สีเขียวนี้ไม่ใช่ลงเฉพาะตรงใบไม้อย่างเดียวนะครับ เราก็เอาสีเขียวกระเด็นเข้ามา อยู่ตรงที่โบสถ์บ้าง นะครับ ครับใส่ในท้องฟ้านิดนึง เพื่อให้สีคุมบรรยากาศ ทีนี้ก็เริ่มมาดู ส่วน ของโบสถ์บ้างนะครับ ที่จุดเด่นๆแล้วก็ตรงหลังคา นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีส้มๆ เราก็ลงเบาๆไว้ก่อน สำหรับการลงสีเนี่ยเราก็ ไม่ต้องให้เสร็จ ทีละส่วนทีละส่วนนะครับ เพราะว่า เราจะได้คุมสีกันไปเรื่อยๆ ใส่ท้องฟ้าทีหนึ่ง แล้วเราก็จะได้มี สมาธิในการ ดูสอดส่อง ว่าตรงไหนควรจะเพิ่มตรงไหน ควรจะแทรกสีอะไรลงไปนะครับ ก็เริ่มสังเกตนะครับว่าตรงนี้เราจะเน้นตรงไหนบ้าง อย่างเช่นต้นไม้ตรงนี้จะค่อนข้างจะมืดทึบ เราก็จะลงเยอะ ให้เริ่มทึบขึ้น หนาขึ้น